สวัสดีค่ะทาสแมวทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูอ้วกน้องแมวนะคะ ถ้าน้องแมวบ้านไหนอ้วกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ้วกใสๆแล้วก็มีขนปนออกมาด้วย ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นปกติที่น้องแมวจะต้องอ้วกขน อ้วกก้อนขนออกมานะคะ ถ้าเขาไม่อ้วกออกมาเขาก็ต้องขับถ่ายออกมาเนาะ มีสองลักษณะนะคะ หลายท่านเคยสอบถามว่าอ้วกแบบนี้อันตรายไหม ไม่อันตรายจ้ะ เป็นเรื่องปกติของน้องแมวนะคะ เมื่อน้องแมวกินหญ้าก็จะอ้วกก้อนขนออกมาได้ หรืออ้วกปกติของเขาเป็นประจำเมื่อก้อนขนมันเยอะๆนะคะ เขาจำเป็นจะต้องอ้วกมันออกมานะ ดังนั้นทุกคนสบายใจได้นะคะ อ้วกลักษณะแบบนี้ปลอดภัยไม่อันตรายค่ะ